เทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจะ ยมราชมนุษย์มิตร
นาชาตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ
สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติพิธรรมเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน
อิมินาบุญญกัมเมนะ
ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุรเพเจวะเราพลันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเชทนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวะนิพพานโตมะมัง ว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดาน ยะถะชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ
สันเลโค
วิริยังหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย
มาลาลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย
กาตุญจะวิริเย